เด็กน้อยคึกแฮง คึกหลายคึกหลาย นั่นมาแล้วมาแล้วถอยกันถอยกันถอยกันเดี๋ยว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  สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC เบิ่ง เด็กน้อยคึกแต่ พุ่นน่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนคุณแม่ ไอติมเลยบ่ได้ขายเด้อขอโทษหลายๆเพราะว่า ฝนจะตกฝนตกแต่เมื่อคืนแล้วบัดนี้ตอนเช้ามากอะ อันนี้อีก มืดฝนขึ้นมาอีก เด็กน้อยคึกแฮง ฝนตก แห้งอยู่เมื่อคืนนี่คุณแม่น้ำเต็มบวกเลย บวกข้างหน้าพุ่น เป็นบวกเลยแต่ว่ากะตกจั่งซี้ล่ะ นั่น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  ท้าทายท้าทายอีกแล้วคุณ คึกคึกคึก คึก คึกคึกเออ อย่าเด้อ บ่เอาเด้อทรายเสก บ่เอาเด้อ นั่น หยุด หยุดหยุดหยุด ถือกลม เลยคึกเลยค่ะคุณแม่ ลมมาแล้วครับลมมาแล้ว โอ้โหพัดหอดไม้กันสั่น โอ้ลมแห้ง มื้อนี้ขายไอติมบ่ได้เด้อคุณพ่อคุณแม่เอ้ย ขายไอติมบ่ได้ เหมือนฝนจะตกแต่ว่าลมมาก่อนนะ ฟ้ามืดฟ้ามัวไปหมดเลยคุณแม่ ฟ้ามืดฟ้า คุณ คาบฮอดโซคาบฮอดนี่ คึกหลาย เดี๋ยวเอา ยาแก้คึกให้กินก่อน แต่กินยาแก้คึกแล้วคุณแม่ ขึ้นมามืดทุกทิศเลยรอบทิศทางเลย มืดไปหมด สิตก บ่ไอติมบ่ได้ขายดอก ฝนสิตกทั้งลมมาแล้ว ลมมาทุกทิศเลยคุณพ่อคุณแม่เอ๋ย ทุกทิศทุกทางเลย สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ มาเบิ่งลูกชายค่ะ ถืกลมบ่ได้เลย บ่อยู่ซื่อๆ ฟ้ามืดมากคุณแม่ มืดมากเลย สิตกยามใดก็บ่ฮู้นี่ แต่ว่าก็มีลมแหน่ ลมพัดมา ก็ให้ตกจั่งซี้เถาะ จนว่าหญ้าตายหมดแล้วเนาะ มันสิได้หาพันธุ์หญ้าปลูกใหม่ บัดนี้ ใกล้เขาบ่ได้ ใกล้เขาบ่ได้ หลาย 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 หันหลังกินใส่พร้อม หันหลังใส่ เออ เอากิน นั่นล่ะ ขอบคุณย่า แม่เล็กเปิดกิน แม่ลี แม่หนึ่ง แม่แอน ขอบคุณหลายๆค่ะ คุณแม่คนใดที่ว่า เฮ็ดหญ้ามาให้มิ่งก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ให้แม่สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ โอ้ยลมมาลมมาโอ้ยไม้กันสั่น ไม้กันสั่นสิปลิวแล้ว โอ้ยลมแฮง ลมแฮงคุณแม่ลมแฮง คุณ ทางพุ่นก็มืดมาพุ่นลมมาอีกต่างหาก ลมแฮงนำ เบิ่งตัวน้อยตัวแสบ คึก คึกหลายคึกหลาย นั่นมาแล้วมาแล้วถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  อย่ามิ่งอย่าอย่ามิ่งอย่า ลูกชายคึกคุณแม่ ไปแล้วไปอีกแล้ว ลมแรงมากค่ะลมแห้งหลายคุณแม่ลมแห้งหลาย โอ้ย โอ้ย ลมค่ะลมแห้งค่ะ โอ้ยเนาะ เบิ่งลูกชายเบิ่งลูกชาย หาว่าเพิ่นกินหญ้า ดึงหญ้ากินดังกูดกูดกูด พุ่น เอิ้น แซ่บบ่ เออ กินให้ได้หลายๆได้ใหญ่ไวเป็นบ่าวไวๆ ลูกชายคุณพ่อคุณแม่ เพิ่นก็ คึกคือกันคึกแฮงถูกลมบ่ได้ ขอบคุณหลายๆคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอเด้อ มื้อนี้ ฝนตกแต่เมื่อคืนแล้วบัดนี้ สายๆมาก็มืดมาอีกแล้วจักสิตกยามใด ก็อยากให้ตกอยู่แต่ว่าอย่ามีลมแรงเด้อย้านหลาย ขอบคุณหลายๆค่ะคุณแม่เข้ามาแล้วก็ ขอให้รางวัลมิ่งด้วยครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มิ่งด้วยครับผม คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าเจ็บอย่าจนค่ะร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ นั่นนั่นนั่น แล้วเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ